มูพลิกชีวิตวัดสะพานสูงปากเกร็ดนนทบุรี แต่ก่อนจะไปพลิกชีวิตต้องขอเติมพลังที่ร้านนี้ก่อน บ้านสวนอิงน้ำขับเลยวัดสะพานสูงมาประมาณ หนึ่งกิโลเมตร ขับเข้าไปด้านในร้านอาหารอยู่ในสวนร่มรื่นเย็นสบาย บรรยากาศในร้านเป็นกันเอง มีคาเฟ่ให้นั่งจิบกาแฟชิลๆด้วย บรรยากาศในร้านอาหารติดริมคลองพระอุดมนั่งทานอาหารตรงชานบ้านริมคลอง ลมพัดเย็นสบาย บ้านฝั่งตรงข้ามจะมีคุณป้าที่พายเรือมาขายกล้วยแขกให้ด้วยถุงละยี่สิบบาท เวลามาไหว้พระแถวนี้ก็ต้องมาร้านนี้เป็นประจำ เพื่อนๆผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะมาเช็คอินที่ร้านนี้ ถ่ายรูปที่โป๊ะริมคลองก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ มีมุมนั่งทานอาหารหลายจุดเลือกได้ตามความชอบ แต่ถ้าเวลาคนเยอะต้องรอคิวหน่อยนะ ที่นี่มีอาหารเครื่องดื่มและของหวานให้เลือกได้อย่างหลากหลาย เราชอบสั่งน้ำเก๊กฮวย ข้าวคลุกกะปิ และก๋วยเตี๋ยวที่แสนอร่อย และยังมีอีกหลายเมนูอร่อย ต้องบอกเลยว่าอร่อยทุกเมนู ข้าวคลุกกะปิที่ถึงเครื่องและก๋วยเตี๋ยวสูตรเข้มข้นให้ทุกคนมาลองทานที่ร้านบ้านสวนอิงน้ำอร่อยจริงๆ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยคาคูดอสรับประกันหนึ่งปีเต็ม คิดถึงที่วางมือถือต้องคาคูดอสเท่านั้น มามูกันต่อที่วัดสะพานสูง ไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง พระเกจิผู้เลืองวิทยาคมต้นตำรับพระปิดตาและตะกรุดโสรสหลวงปู่กิ่นจันทรังสี และหลวงปู่ทองสุขอินทสาโร ก่อนอื่นต้องนำธูปเทียนพวงมาลัยมาบูชาหลวงปู่เอี่ยมที่หน้าโบสถ์ท่องนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำบูชานะโมปฐมนามะอคันติมายะอิติภควาอุมะอะจิตติสามจบแล้วขึ้นมาปิดทองที่รูปเหมือนองค์หลวงปู่เอี่ยมหน้าพระอุโบสถเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตให้การงานการเงินราบรื่นเด่นดังรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยมาเบียดเบียน และอย่าลืมขอพรหลวงปู่กินหลวงปู่ทองสุขและเข้าไปสวดคาถาโสรสมงคลในพระวิหารข้างพระอุโบสถรับพลังความเป็นสิริมงคลเข้ามาในชีวิต ขอพรได้อีกที่หอบุรพาจารย์วัดสะพานสูง หากใครอยากศึกษาประวัติความเป็นมาของวัตถุมงคลและพระเครื่องของวัดสะพานสูงแห่งนี้ก็มาได้ที่พิพิธภัณฑ์หลวงปู่เอี่ยม ด้านในชั้นแรกรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพระเครื่องไว้มากมาย ให้ผู้คนได้มาอ่านกัน ประวัติและที่มาของวัดสะพานสูง และประวัติของหลวงปู่เอี่ยมอีกด้วย ในส่วนของชั้นที่สองก็จะมีรวบรวมเกี่ยวกับพระพุทธรูปโบราณ ซึ่งด้านบนจะไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอแต่อย่างใดหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถขึ้นไปชมกันได้ มีพระพุทธรูปโบราณสุดล้ำค่าที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน พิพิธภัณฑ์วัดสะพานสูงจะปิดในเวลา สี่โมงเย็น เพื่อนหาเวลามาชมกันให้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ด้านหลังกันต่อ ที่ทางด้านหลังติดริมคลองนี้เป็นสถานที่ที่ประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงปู่เอี่ยมตอนที่ท่านธุดงค์อยู่ หากใครมีเหตุสุขทุกข์ใจอันใดก็ให้มาขอพรหลวงปู่ที่นี่ เข้ามาเอ่ยชื่อเราและขอพรกับท่านโดยตรงได้เลย บอกเลยว่ารูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมนี้ ท่านดูเหมือนมีชีวิตมากๆ หากใครมีเรื่องทุกข์ใจหาทางออกอะไรไม่ได้ก็ลองมาขอพรกับหลวงปู่นะ เราก็มาหลายครั้งแต่ครั้งนี้เพิ่งมาในโซนด้านหลังนี้ครั้งแรก และถ้าใครพอมีเวลาก็มาสวดบทคาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมได้ที่ศาลเจ้านี้ เป็นศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในวัดที่อยู่ริมคลอง อยู่ระหว่างทางเชื่อมระหว่างวัดโปรดเกตกับวัดสะพานสูงอีกด้วย แวะมาวัดสะพานสูงอย่าลืมเอาน้ำมนต์กลับบ้านไปด้วยนะ และถ้าใครยังหาทางออกให้กับชีวิตของตัวเองไม่เจอ วัดสะพานสูงยังเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สายมูสามารถเข้ามาขอพรกันได้ และหากใครศรัทธาหลวงปู่อยู่แล้ว อย่าลืมปฏิบัติทานศีลภาวนาให้ครบชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง มูพลิกชีวิตต้องวัดสะพานสูงนนทบุรี